แม่ตะเคียนกับกีตะเน่ง
สวัสดีนะคะท่านผู้ชม
กีกระเด้ง
วันนี้จะมาไหว้หลวงปู่สวงนะคะ
ตามเลยยังไม่ได้เลย
มาพร้อมกับคุณยายนะคะคุณยายฝันแม่นคุณยายพัดนะคะ
ตัวเองก็อยู่เดี๋ยวเลื่อนเฮ้ยตัวแรง
เดี๋ยวเรามาไหว้พร้อมกันนะคะท่านผู้ชม กับคุณยายด้วย คุณยายก็ไหว้เนาะคุณยายนะ ก็คุณยายไหว้ฟังด้วยนะ
ใครจะทุบไว้คะ
ทูบสั้นบ่ เอามา
เออคุณยายเอาทุบไปใครคนไข้นะ
เอามา
เออ
เอามาเองค่ะ บอก เปลี่ยนตุบันมวยแล้วคุณยาย เอาทำไมได้ไหม
ไม่ที่ก็
ลูกตาลุงทุกคนชนะบริการค่ะ
ที่หรือบ้าเอ้ยที่
ที่วันนั้น ไปได้ข้างๆนั้น
อย่า
โอเคค่ะคุณยาย ถวายเดี๋ยวไปเปิด ซื้อเครื่องดื่มมาถวายหลวงปู่นะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็อยู่กับช่องน้องมิว channel นะคะ วันนี้จะมาตามต่อคุณยายพัดนะคะท่านผู้ชม ต่อ ยายพัดว่างวดที่ผ่านมานั้น จุดธูปให้ก็เข้า3ตัวตรงๆเลยนะคะ สำหรับแนวทางจาก
มหาธิโก มาลาโภ มหังสังเคมิ สุตตลาโภนะรันตะรัง โอ้ยนี่คนเจ้ามุทวายนำอันนี้นำเลย เราเพาะเด้อเราจำเพาะเด้อเรา
เรียกไอเสียง
คนเจ้ามุทวายเอ้ยยายพานยายสุพรรณ เราเฮายายสุพรรณ
เลขท้าย
ถ้าเด้อเราเอ้ยโชคเอ้ยเลขคนเจ้าที่เด้อเรานี่มาถวายเอ้ยเราก็อยู่มาถวายเฮ้ยนี่เรา
514 803
ถวายคนเจ้ามาถวายแสดง นั่นนี่คือเราเพาะเด้อเรา มาถวายเฮ้ยเราถ้ามีคนมุกเจ้าสิเจคนเจ้ามาถวาย แต่ถ้าคืนมุก ยายพัน
957นะคะ957สำหรับ ฝาเครื่องดื่มค่ะ
นี่ พุทธังปสิทธิ ธัมมังปสิทธิ สังฆังปสิทธิ อริยะ สัมปันโน อิติปิโส นะโมพุทธายะ มหาสาวาสิทธิมหาพลัง จังปฏิสิทธิเม สาธุ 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 ลาว ลูกเอ้ยเรียบกนเจ้าที่เด้อลาว เราก็โยมาถวายลาวเฮ้ย แสดงกันเลย ไปทำบ้านถวายลาว
นี่นะคะ ท่านผู้ชม คุณยายก็กำลังจุดธูป
ค่ะ คุณยาย
เสี่ยงทาย
จุดธูปเสี่ยงทายอีก
ขอโชคนะคะ จากหลวงปู่นะคะ ท่านผู้ชม
หกตัวนะคะ
เราก็ยกมือถวายเฮ้ย นี่คือทำบ้านถวาย สาธุ
ค่ะ ท่านผู้ชม คุณยายพัดนะคะ 803
ท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นธูปที่คุณยายจุดเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้เราก็รอลุ้นนะคะว่าจะได้ตัวไหนนะคะ
ตรง
นี่นะคะ ท่านผู้ชม เลขธูปที่คุณยายจุดก็เห็นมาแล้วนะคะ เห็นตัวเลขแล้วนะคะ ตัวแรกเป็นเลข 4 นะคะ ตัวที่สองยัง
น่าจะ 0
น่าจะเป็นเลข 0 เนาะ พอดู
ถ้าไม่ 0 ก็ 8 นะเนาะ
ถ้าไม่ 0 ก็ 8 นะคะ คุณยายบอก ก็
มันยังไม่
มารอลุ้นกันนะคะ
ออกมา
เห็นครึ่งตัวนะคะ ตัวที่สอง สงสัยจะเป็น 0 นะคะท่านผู้ชม
แม่ตะเคียนก็
เหมือน 0
โอ้ย แม่ตะเคียน
เนาะ เหมือน 0 เลย
รุ่นบ้านเลข 8 มือ โอ้ย กำลังเริ่ม
กำลังเริ่มบอกคุณยาย เห็นตัวไหนบ่เนี่ย
เฮ้ย อันนั้น เกิดบาลมนุษย์เนาะก็ซักเนาะ
มาแล้วสองตัวเนาะ มาแล้วสองตัว
จ้ะ
โอ้คุณยายบอกว่าเหมือนหัวคนบอกคุณยาย
เด็กซักเนาะก็ซักเด็กก็ซักเนาะตุยตุย
เออ มีเหมือนเป็นเส้นผมเล็กๆนะคะคุณยายบอก ตัวที่สองนะคะเหมือน
ที่สอง
40เนาะ
40ค่ะ
ตัวที่สามแปดหรือเปล่า
ตัวที่สาม ทำไมเลขเป็นอย่างนั้น
ยังไม่รู้
โอ้ก็มันยังไม่อันนี้เนาะ
เหมือน
40
เหมือนหัวคน หัวก็ห้าบ่
หัวกะห้า
มันหัวคนเนาะ
เหมือนหัวคนเลย
แล้วก็มีตาด้วยเนาะ
มีตาเล็กๆมีผมเป็น
มันอยู่ตรงกลางด้วยนะ
จะผมชิดตั้ง
เป็นรูปผู้ชายใช่ไหมคะ เป็นรูปผู้ชายเนาะคุณยายเออเป็นรูปผู้ชายเนาะ
มันผู้ชายแหละ ผู้ชายผู้หญิง
มาลุ้นตัวที่สามนะคุณยายเนาะ
40แต่ว่าเลขศูนย์เหมือนมันหัวคน
เหมือนหัวคนผู้ชายเนาะ
เหมือนหัวคนผู้ชาย
คุณยายบอกหัวก็ห้า
หัวก็หาย
มีตากี่ตาเนาะสองหรือสาม
สอง
สอง
ทองเลยนั่น
เอ๊ตัวที่สามตัวอะไรเนาะเนี่ย
แปลกๆเนาะตัวที่สามน่ะ
ดูไม่ออก
เหมือนละเก้าเนาะ
เหมือน
เหมือนคนเหมือนกันเอง
เออเนาะเหมือนคนเหมือนกันนั่น
เหมือน
อ๋อ
คนผมยาว
เออ
ผู้หญิงบ่ท่านนี่
เหมือนเลขหก
นี่เอง
แต่ว่าไม่
เออเหมือนหน้าคนอีกแล้ว
ตอนที่ยังเป็นในเงาเนาะเป็นหน้าคนผมยาวนะ
เออเหมือนหน้าคนเนาะ เนี่ยเหมือนหน้าคนอีกแล้วคุณยายเป็นเลขอะไรเลขเก้าหรือเลขอะไรนี่
เลขหก
ไหน
เลขหกบ่
เลขหกเหมือนกันแหละถ้าไม่หกก็
เหมือนเลขหกนะ
แปดเลยนี่
เนาะไม่หกก็แปดจริงๆแหละคุณยาย
นี่ตรงอันนี้ข้างบนมันเหมือนตาเลยเนาะมัน
เหมือน
แต่
มีตาด้วยมันมีตานะ
ตาใช่คุณยาย
นี่ตรงนี้นะเนาะ
ใช่ใช่เหมือนตาตรงนั้นน่ะ
ข้างมันมีตาได้นะ
ข้างบน
แล้วก็ผมใช่ไหมตรงนั้นน่ะข้างบนนั่นน่ะ
ผมนี่
มี
ใช่
ข้าง
ผมสองข้าง
ใช่เหมือนผม จุดธูปได้แปลกมากเลยเนาะ
แปลก
งวดก่อนก็ได้หกตัวนะคะคุณยายเนาะ
มางวดนี้ก็จุดได้สามตัวแต่แปลก
แต่ตรงนี้นะมันขาด
ค่ะ
แต่มันแปลก
เนาะ
ใช่เลขหกขาดเนาะ
เนาะ มันขาดเอง
มันจะเหมือนห้าเหมือนหกอ่ะ แต่
คล้ายรูปหน้าคนสองตัวเลยเนาะ
ใช่ ใช่
สองคนเลย
เออสองคน
เหมือนนะก็
ตัวเลขสองตัวน่ะคล้ายรูปหน้าคนสอง คนเลยสองหน้า
ที่เนี่ยทางบนนี่มันมีเจ๊ะนะมือ
จ้ะ อ๋อมันชัดนะคุณยายอ่ะดูสิ
เหมือนเลขสามเนาะ
มันเลขสามบอกคุณยาย
คล้ายๆอยู่นะคุณยาย
คล้ายๆเลขสามเนาะ
อ่ะ
แต่อันนี้มีตาด้วยได้นะตา
อ่ะ
ใช่ค่ะ
สองได้เนาะ
จ้ะ
มันก็เล็กๆเองมันโอ้ยผู้ชายเอง
จ้ะ
รูปผู้ชายใช่ไหมยาย
เออ รูปผู้ชายได้นะ รูปผู้ชายจริงๆ ด้วยแหละ มีตาเล็กๆ เนาะ
ค่ะ
จ้ะ
เออ
ตัวที่ไหน ตัวที่สามของคุณยาย
ตัวที่สอง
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 เออ
เลข 0 ใช่ไหมคะ
เลข 0 แหละ แต่มันเหมือนเลข 0 แต่มันยังไงวะ
เหมือนหัวคน
เออ
หัวคน มีตาสองตา
เออ มันมีตาสองตานะ ก็มีผมด้วยเนาะ นี่ จ้ะ ทางนี้ก็มี จ้ะ มันมีผมเลย ข้างๆ มันใหญ่ มันดำเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
เออ
ใช่
ผมแบบ
เออ แต่ตรงกลางมันขาว แต่อันนี้มันดำ
มันเป็นผมแบบ
เป็นผมเลย
จ้ะ จ้ะ ผมแบบชิโดชิเด
คุณยายเห็นเป็นตัวไหนคะ ตัวไหนบ้างคุณยาย
ก็
อ่ะ คุณยายดู
ก็แปดนะ นี่ก็มันมีตา มีอะไรด้วย ก็มันมีตาบ่ ตาก็ห้าบ่
สี่
ก็หัวก็ห้าบ่เนาะ เออ
เดี๋ยวเราเอาอย่างนี้ก่อนเนาะ 40
อ่ะ เขียน
ตัวที่
สี่
406
อ่ะ
406
เอา 406 ก่อนเนาะ
คุณยายบอกว่า 406
คุณยายเห็น
สี่ไหนก็อีกอย่าง
ก็มันเติมดูข้างบนนี่มันเหมือนเลข 3 นะ
อ๋อ
ก็ตรงนี้ก็มีตา ตาก็เลยแกเอาว่า ตาก็ห้าเนาะ
จ้ะ
ตาก็ห้า
เออ มันมีตาสองนั่น
จะเป็น 52
เออ คุณยาย นี่ตรงนี้ก็เหมือนเลข 3 เลยเนาะ
ไอตัวที่สามนะคะ เหมือนเลข 3
เออ เลข 2 นี่นะตัวนี้
โอ้ย ตัวนี้เหมือนเลข 2
ตัวทำให้หกกับแปดเลยเนี่ย ข้างล่างนะ
อ๋อ ถ้าไม่หกก็แปด
จ้ะ
อ่ะ คุณยายสรุปให้หนู ตัวที่เห็นที่รอบสอง เลขอะไรบ้างคะคุณยาย
ก็ 43 นั่นแน่ 0
430 บอก
เออ 430 น้องหก ถ้าไม่หกก็แปดแหละ ก็มันขาดตรงนี้ด้วยนี่เนาะ
จ้ะ
มันขาดนะ มัน
430 68 บ่
งั้นก็ห้าบ่ นี่นะ มันขาดตรงว่าหกก็ไม่ มันขาดเนาะ
จ้า
ห้าตัวเอง
ห้าตัว
ห้าตัว ก็อันนี้แกเอาว่ามันมีตาเนาะ ก็เหมือนผู้ชายเนาะ ผู้ชายต้องมีหกบ่หรือไงบ่
ผู้ชายเลข 3 บ่คุณยาย
เออ เออ ก็นั่นตาก็มี อะไรก็มี ผมก็มี
จ้ะ
กลาง 03 นี่ศูนย์อะไร
ไว้กันผู้ห้าก็หกไว้
นู่น
ไอ้ขาดในบน นี่ไปเลยหก ไอ้ขาดบนกอดไอ้นะ ไอ้ขาดบนไอ้ ไอ้ขาดหน้าไว้ใกล้ วัง 03 ไงใกล้มันโม
อ่ะ คุณยาย
ใส่มาแก
ก้มมองดูตัวเลขนะคะ
833 มันมา
ตัวเลขแปลกมากเลยเนาะ
แปลก
ตัวนี้มันนอน
จริงธูปนี้มันจะจุดได้ชัดมาก
เออ
ใช่ แต่คุณยายพัดจุดได้
เออ
จุดได้แปลก
แปลก คนอื่นเนาะชัดเนาะ คนอื่นจุด อันนี้มันมีได้สาม กดปลาเนาะ กดปลา
อ๋อ ละเอา กดยังนาละเอา
ละเอาบ่ละเอา ฮะ
ยมนกระอือบัดต่อ
เดี๋ยว
หลวงพ่อให้แก้ปัญหาเนาะยายเนาะ ให้ปริศนา
แก้ปัญหาบ่ละเอา แผนกปีเรียงหน้าละเอา 55 บ่
อ่ะ คุณยายตีปัญหาสิคะคุณยาย
ก็ตีแบบนี้เลยเนาะ
เออ ตีได้ กะตาพี่กะเลข 80 กับ 10 เลขอันนั้นก็ 10
10 บาท อ๋อ
10 บาท 10 บาทนะ
จ้ะ
จะ 5 คูณ 5 นะ
5 คูณ 5 จ้ะ
5 คูณ 5
อ๋อ 10 คูณ 10 มันได้ 10 บาทเนาะเออ
จ้ะ
มันได้ 10 บาท 10 บาท มันได้ 20
ได้ 20 บาท
จากที่คุณยายได้จุดธูปได้เหมือนกันเนาะคุณยายเนาะ 803 เนาะ แม่นมากเลย
กะเขย่าอันนี้มันได้เลข 8 เนาะ อันเดียว
ใช่ค่ะ
เออ ก็ได้ 80
เขย่าเซียมซีที่ไหนเนาะค่ะ
เซียมซีที่แม่ตะเคียนที่วัด
จ้ะ
ได้เลข 8 อันเดียว
8 ตัวเดียว คุณยายก็ตีเป็น
เป็น 80
โอ้ คุณยายก็ โอ้ แม่นมากเลยเนาะคุณยาย
ค่ะ งวดนี้คุณยายก็เห็นเป็นห้าตัวนะคุณยาย ให้คุณยายถืออ่ะ ให้คุณยายถือนะคะ เหมือนงวดที่ผ่านมาคุณยายก็จุดได้ 514 803 ค่ะ งวดนี้คุณยายก็จุดธูปได้แปลกเนาะคุณยาย งวดก่อนตัวเลขเยอะนะคะ ก็เข้า
อันนี้ก็มีหัวมีอะไรมั่ง เออ หัวผู้ชายเนาะ
ค่ะ
จ้ะ อันนี้ก็มีเห็นหัวผู้ชาย เป็นมีผมมีอะไร มีตา มีอะไรหมด
ค่ะ
จุดธูปได้แปลกมากเลย
ไม่จุดเหมือนคนอื่นก็
<laughs> เนาะ ไม่เหมือนคนอื่นเนาะคุณยายเนาะ
เออ ไม่เหมือนคนอื่นเลย
งวดก่อนก็ได้หกตัว
เออ อันนี้ก็
แปลกเนาะคุณยายเนาะ
แปลก
ที่จริงธูปมันมีสามตัวเนาะ
มีสามตัว
ค่ะ แต่เรามองเห็นเป็นหกตัว
จ้ะ ค่ะ ไปจุดถึงไหนก็มีแต่สามเองเนาะ แต่อันนี้ทำไมมันตอนนั้นแปลกวะ
อันนี้มีสามแต่แปลกเนาะคุณยาย
อันนี้ก็ได้สามก็แปลกอีก
ค่ะ
ปกติน่ะ ธูปนี้น่ะ มันจะเห็นตัวเลขชัดมากเลยนะคุณยาย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เนาะ
ชัด
แต่คุณยายจุดได้เป็นแปลก
เออ แปลก
จุดธูปแปลก
แต่ธูป แต่ก่อนว่าแต่มัน 405 เนาะ แต่ก่อนว่าจะได้ตรงนี้เนาะ แต่
จ้ะ
น้ำซ้ำมามีหัวมีตาอีก
จ้ะ
แปลกๆ
หลวงพ่ออาจจะให้ปริศนา หลวงปู่น่ะ
หลวงปู่
หลวงปู่ให้ปริศนา ให้ตีปัญหาเอา
เออ หลวงพ่อ
จะให้ตรงๆ ก็ไม่ได้
เหมือนกับวันนั้นหลวงพ่อกอดอก แต่มือบายบาย
จ้ะ
<laughs> บายบายสองครั้ง
ค่ะ
ก็ให้ปัญหา
แก้ได้ล่างบนเลยหลวงพ่อ
จ้ะ งวดนี้ก็ให้คุณยายแก้อีก
ให้คุณยายแก้อีก จ้ะ แล้วมีตาสองก็ต้องมี 25 เลยวะ
อ๋อ มี 25 อ๋อ เพิ่ม 25
เพิ่ม
เอาเพิ่ม 25 ด้วยเนาะคุณยาย
ก็มีตาสองเนาะ ก็
ตากะ
มีตาเนาะ
ตากะ
เพิ่ม 25 ด้วย
จ้ะ
มันมีสองก็
มีตาเนาะ ตาก็ห้าเนาะ จ้ะ ก็มีสองตาเนาะ
จ้ะ
จ้ะ 25 อ๋อ ก็มี 25 เนาะ ก็มีตาสองเนาะ
จ้ะ
หัวผู้ชายเนาะ
เพิ่มเติมเนาะค่ะเนาะ
เออ เพิ่มเติม
เพิ่มเติม 25
ตอนนั้นนะ
จ้ะ
คนอุบลก็ได้เยอะบ่
เดี๋ยวมาค่ะคุณยาย แต่ไม่รู้มาวันไหน
ใช่ค่ะ จะมาอยู่ค่ะ
เดี๋ยวจะมาอยู่ค่ะ แต่ไม่รู้มาวันไหน
เดี๋ยวคุณยายไปเด้อ <laughs> เดี๋ยวไม่ได้เลขเด้อ
ตัวเลขเพิ่มเติมก็มี 25 นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ
ที่แม่ตะเคียนก็ได้เลข 8 ตัวเดียว
ค่ะ
คนอื่นก็ถูกแซว
ค่ะ ถูก
ที่แม่ตะเคียน
ถูกกับคุณยายบอกคุณยาย
ถูกกับคุณยาย
โอ้ คุณยายนี่แม่น
คุณยาย
คุณยาย
คุณยายนี่ฉมังมากเลยนะคะ ท่านผู้ชม
แม่นมากเลยเนาะ
นะ
ที่วัดไม่เห็นบอก
ที่วัดนะแม่ตะเคียนนะ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ
เงินใส่บาตรนะ
เออ
ค่ะ
แม่มอมเคียน
ฮะ
เงินใส่บาตรที่ใส่บาตรนะมัน
ว่าก็อันนี้ก็ขนมจีนก็ 10 โล เอาไปให้เขากิน พอพากันกินอิ่ม
ขอบคุณ
ทุกคน เอาไปด้วย
นะคะ ที่จุดธูปนะคะ คุณยายเนาะ
ค่ะ
ขอให้ตัวเลขที่คุณยายจุด
ถูกดีถูก เออเนาะ ก็มันมีแปลกตรงกลางนะ ก็มันแก้ไม่ได้เนี่ย
จ้า
นะ ก็วันนี้ต้องขอบคุณคุณยายเนาะ
อ๋อ
ขอบคุณคุณยายมากนะคะ
จ้า
เดี๋ยวรอเลขสูตรคำนวณกับคุณยายอีกนะคะ
จ้า ให้ถูกตรงๆ เหมือนตอนแตะก่อนเด้อ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่นึก
นี่นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขธูปของคุณยายพัดนะคะ งวดที่ผ่านมางวดวันที่ 1 กุมภา 65 นะคะ ก็จุดได้หกตัวนะคะ 514803 นะคะ ก็ได้ 3 ตัวโต๊ดและก็ 2 ตัวบนล่างนะคะ งวดวันที่ 17 นี้ก็จุดให้แล้วนะคะ จุดให้แล้วก็ได้ธูปแบบแปลกๆ มาอีกแล้วนะคะ เพราะว่าจุดได้ 3 ตัวนะคะ แต่มองไปมองมาก็ตัวที่สองกับตัวที่สามก็แปลกนะคะ ตัวที่สองก็เป็นรูปหัวคนนะคะท่านผู้ชม แต่คุณยายก็จะมองเห็นเป็น
ปันบล็อกก็ปันไหน
405 หรือ 406 หรือ 405 นะคะ แล้วก็เห็น 43056 นะคะ แล้วก็มาตีปัญหาเพิ่มเติมตัวที่สองที่เป็นหัวคนนะคะ ที่มีตาทั้งสองข้างนะคะ คุณยายก็ตีเป็น 25 นะคะ อันนี้ก็เป็นงวดของวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 65 นะคะ ก็ได้นำมาเป็นแนวทางให้ในวันนี้นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ ชอบก็ตามได้นะคะ และก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้ากับเลขเด็ดๆ อีกนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีนะคะ ถูกหวยร่ำรวยกันทุกๆ คนนะคะ กับตัวเลขของคุณยายพัดคนฝันแม่นนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย ยายเนี่ยเก่งแน่